นิทานเรื่องสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนอันไกลโพ้น ในขณะนั้นเกล็ดสีขาวของหิมะกำลังโปรยปรายในช่วงหลังฤดูหนาว พระราชินีองค์หนึ่งกำลังนั่งอยู่ที่หน้าต่าง ซึ่งขอบของมันทำด้วยไม้มะเกลือสีดำ ขณะที่พระองค์กำลังมองออกไปที่หิมะ พระองค์ก็เผลอทำเข็มทิ่มนิ้วของตนเอง เลือดสีแดงจึงหยดลงไปบนหิมะ3 หยด พระองค์ได้อธิษฐานว่าขอให้ลูกสาวตัวน้อยของฉันมีผิวที่ขาวสะอาดเหมือนหิมะ แก้มสีแดงเหมือนกับสีเลือด และผมดำเหมือนกับกรอบหน้าต่างจากไม้มะเกลือ เมื่อเด็กหญิงตัวเล็กๆได้เติบโตขึ้น ผิวของเธอจึงขาวเหมือนหิมะ แก้มของเธอเป็นสีชมพูเหมือนสีเลือดที่หยดลงบนหิมะ และผมของเธอก็สีเหมือนไม้มะเกลือ เธอจึงถูกเรียกว่าสโนไวท์ วันเวลาผ่านไปราชินีได้สวรรคตลง เพียงไม่นานพระราชาก็อภิเษกสมรสกับมเหสีองค์ใหม่ที่งดงามแต่เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา นางมีความคิดว่าจะมีใครเกินหน้าเกินตาตนเองไม่ได้ ราชินีไม่อยากให้มีใครงดงามมากกว่าตน นางจึงให้สโนไวท์ใส่ผ้าขี้ริ้วและให้นางทำกับข้าว ปัดกวาดเช็ดถู ตักน้ำจากบ่อเสมือนกับนางเป็นคนรับใช้ ราชินีองค์นี้มีกระจกวิเศษอยู่บานหนึ่ง ในแต่ละวันนางจะเฝ้าคอยถามวิญญาณที่อยู่ในกระจกวิเศษว่าใครงามเลิศในปฐพี และกระจกก็จะตอบว่าท่านคือผู้ที่งามเลิศในปฐพี แต่อยู่มาวันหนึ่งกระจกได้ตอบว่าวันนี้ข้าเห็นสาวใช้ที่แสนน่ารักและนางดูจะงดงามมากกว่าท่าน ราชินีโกรธจัดและคาดคั้นให้กระจกบอกชื่อของสาวใช้คนนั้นมา ปากสีแดงดังกุหลาบ เส้นผมดำเงาดังไม้มะเกลือ ผิวขาวราวกับหิมะ เธอชื่อสโนไวท์ เมื่อราชินีได้ยินดังนั้นก็หน้าซีดด้วยความอิจฉาริษยา จึงเรียกทหารรับใช้และมีรับสั่งว่าให้พาสโนไวท์ไปกำจัดในป่า เพราะนางไม่ต้องการเห็นหน้าของสโนไวท์อีกต่อไป แต่เพื่อให้แน่ใจว่าทหารรับใช้จะไม่ทำภารกิจล้มเหลว จึงให้นำหัวใจของสโนไวท์ใส่กล่องกลับมาด้วย ในขณะเดียวกันสโนไวท์ที่กำลังขัดถูขั้นบันได เธอเอนตัวไปที่บ่อน้ำเพื่อตักน้ำเพิ่มและร้องเพลงให้กับนกพิราบที่อยู่แถวนั้นฟัง เธอบอกกับพวกมันว่าบ่อน้ำแห่งนี้เป็นบ่อน้ำแห่งการอธิษฐาน และสโนไวท์ก็มองลงไปในบ่อน้ำพร้อมกับอธิษฐานขอให้เธอได้พบกับรักแท้ ทันใดนั้นเธอก็ได้เห็นเงาสะท้อนของหนุ่มรูปงาม เธอเงยหน้าขึ้นและเห็นเจ้าชายผู้หล่อเหลา เธอตกใจจึงรีบวิ่งเข้าไปในปราสาท ชายหนุ่มเรียกสโนไวท์และเริ่มร้องเพลงให้กับเธอ สโนไวท์ค่อยๆเดินออกมาที่ระเบียง หัวใจของเธอเต้นแรง หรือว่าคำอธิษฐานของเธอกำลังจะเป็นจริง สโนไวท์จูบนกพิราบเพื่อให้นกพิราบบินลงไปส่งจูบของเธอให้กับชายแปลกหน้า และเธอไม่รู้เลยว่าราชินีกำลังจับตาดูเธออยู่ เมื่อราชินีได้เห็นชายหนุ่มและได้ยินคำพร่ำเพ้อถึงความรักที่เขามีต่อสโนไวท์ ราชินีจึงไม่คิดเสียใจแม้แต่น้อยที่นางคิดจะกำจัดสโนไวท์ เมื่อทหารได้ล่อลวงสโนไวท์เข้าไปในป่าเพื่อเก็บดอกไม้ ขณะที่เขากำลังจะฆ่าเธอ แต่เขากลับรู้สึกใจอ่อน และบอกกับสโนไวท์ว่าเขาจะไม่ทำร้ายเด็กน้อยที่แสนน่ารัก จากนั้นทหารรับใช้ก็ทิ้งให้สโนไวท์อยู่คนเดียวในป่า สโนไวท์ผู้น่าสงสารเดินเตร็ดเตร่อยู่ในป่าใหญ่ท่ามกลางความหวาดกลัว สัตว์ป่าแผดเสียงอยู่รอบๆตัวเธอ ต้นไม้ใหญ่ดูเหมือนจะขยายตัวออกมาและพยายามคว้าตัวเธอไว้ ดวงตาลุกวาวจ้องเขม็งมาที่เธอจากเงามืด สุดท้ายสโนไวท์ทิ้งตัวลงแล้วร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างขมขื่น เมื่อน้ำตาได้แห้งเหือดไป เธอเงยหน้าขึ้นไปบนต้นไม้ก็พบว่าตัวเองถูกรายล้อมไปด้วยกระรอก กระต่าย กวาง นก และสัตว์ป่านานาชนิด สโนไวท์เริ่มร้องเพลงให้พวกมันฟัง และขอร้องให้พวกมันช่วยหาที่พักให้ บรรดาสัตว์ป่าก็ได้พากันนำทางเธอไปยังกระท่อมหลังเล็กๆหลังหนึ่ง ซึ่งเหมือนบ้านของตุ๊กตา สโนไวท์แอบมองเข้าไปในบ้าน และคิดว่าบ้านหลังนี้คงจะมีเด็กๆอยู่กัน7คนแน่ๆ ภายในบ้านมีจานเล็กๆ7ใบวางอยู่บนโต๊ะ ขนมปังก้อนเล็กๆ7ก้อน และแก้วเล็กๆอีก7ใบ ที่ข้างฝาผนังมีเตียงเล็กๆตั้งอยู่7เตียง สโนไวท์คิดว่าหากเธอช่วยพวกเขาทำความสะอาดบ้าน พวกเขาอาจยอมให้เธอพักอยู่ด้วยก็ได้ บรรดานกและสัตว์อื่นๆ ต่างก็ช่วยสโนไวท์จัดเก็บบ้านให้เรียบร้อย พวกเขาปัดฝุ่น หยักใย ซักผ้าที่สกปรก และล้างจานชามทั้งหมด สโนไวท์เดินไปที่เตียงและแต่ละเตียงจะมีชื่อติดเอาไว้ เธอคิดในใจว่าเด็กอะไรชื่อตลกจัง ด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางมาทั้งวัน สโนไวท์จึงนอนลงบนเตียงที่7 ซึ่งเป็นเตียงที่พอดีกับตัวเธอ แล้วเธอก็หลับไป กระท่อมหลังนี้เป็นของคนแคระทั้งเจ็ดที่ทำงานอยู่ในเหมือง ทุกๆเช้าพวกเขาจะเตรียมตัวออกไปที่เหมือง เพื่อทำงานในอุโมงค์ลึกทั้งวันด้วยพลั่วคู่ใจ คนแคระทั้งเจ็ดทำงานอย่างหนัก แต่พวกเขาก็มีความสุข ในตอนเย็นขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน คนแคระทั้งเจ็ดจะหยุดทำงาน พวกเขาจะเก็บทองคำแล้วเดินทางกลับบ้าน คนแคระทั้งเจ็ดจะผิวปากและร้องเพลงในระหว่างทาง ด็อกจะเป็นคนนำทางโดยถือตะเกียงของเขา ตามมาด้วยกรัมปี้ แฮปปี้ สลิปปี้ สนิชชี่ แบชฟูล และโดปปี้ ในไม่ช้าเจ้าของบ้านก็ได้เดินทางกลับมาถึงบ้าน แล้วก็ได้เห็นว่าทุกสิ่งในบ้านผิดปกติ คนแคระคนที่7ร้องโวยวายว่ามีใครบางคนนอนอยู่บนเตียงของตน จึงร้องเรียกพี่น้องทั้ง6คนของเขาเพื่อมาดูเธอ และพวกเขาก็ร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ ทั้งหมดยกตะเกียงขึ้นมาส่องดูสโนไวท์ แล้วต่างก็คิดเหมือนกันว่าเธอเป็นเด็กที่น่ารักอะไรเช่นนี้ คนแคระทั้ง7ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้พบกับสโนไวท์ พวกเขาคอยดูแลไม่ให้เธอตื่น ทั้ง7คนผลัดเปลี่ยนเวรกันเฝ้าสโนไวท์จนกระทั่งค่ำคืนนั้นผ่านพ้นไป ในตอนเช้าสโนไวท์ตื่นขึ้นมาพร้อมกับตกใจเล็กน้อย เธอเข้าใจทันทีว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มีเด็กๆที่ไหน เธอแนะนำตัวเองกับคนแคระและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คนแคระทั้ง7ฟัง พวกเขาสงสารสโนไวท์และบอกว่าถ้าเธอเก็บทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นที่เป็นทาง ทำอาหารและซักผ้าให้พวกเขา เธอก็อาจจะพักอยู่ที่นี่ได้ และพวกเขาจะดูแลเธอเป็นอย่างดี สโนไวท์จึงรีบวิ่งลงไปที่ครัวเริ่มทำอาหารงานถนัดของเธอทันที เมื่อคนแคระกินอาหารฝีมือของสโนไวท์อย่างเอร็ดอร่อยจนหมดเกลี้ยง พวกเขาก็ออกไปทำงานเหมือนทุกๆวัน พวกเขายังได้เตือนสโนไวท์ว่าไม่ช้าพระราชินีจะค้นพบว่าเธออยู่ที่ไหน ดังนั้นระวังอย่าให้ใครเข้ามาในบ้าน แต่ในตอนนี้พระราชินีคิดว่าสโนไวท์ได้ตายไปแล้ว และเชื่อว่าพระองค์เป็นหญิงที่งดงามที่สุดในแผ่นดิน พระองค์จึงไปที่กระจกแล้วถามเหมือนเช่นเคย กระจกวิเศษตอบว่า ข้ามหุบเขาเพชรพลอยหลังน้ำตกเจ็ดสาย ที่กระท่อมของคนแคระทั้งเจ็ดสโนไวท์คือผู้ที่งดงามที่สุด ราชินีได้บอกกับกระจกวิเศษว่าสโนไวท์ตายไปแล้ว นางเอากล่องที่ใส่หัวใจของสโนไวท์ออกมาเพื่อยืนยัน กระจกวิเศษตอบว่าสโนไวท์ยังมีชีวิตอยู่ และนี่คือหัวใจของหมู พระราชินีจึงแผดเสียงโวยวายเพราะรู้ว่ากระจกพูดความจริงเสมอ และมั่นใจว่าทหารรับใช้ได้ทรยศต่อพระองค์ซะแล้ว และพระองค์ก็ไม่สามารถที่จะอดกลั้นไว้ได้เมื่อคิดว่าใครสักคนสวยงามกว่า ราชินีรีบลงไปที่คุกใต้ดินในปราสาท นางผสมยาเสน่ห์หลายสูตรเข้าด้วยกัน เพื่อเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นหญิงชราที่น่าเกลียด ตอนนี้เสียงของราชินีเปลี่ยนเป็นเสียงแหบพร่า ผมของนางกลายเป็นสีขาว มือที่เคยงดงามกลับเหี่ยวย่น ใบหน้ามีริ้วรอยและหูดเล็กๆขึ้นเต็มไปหมด นางเดินกระโผลกกระเผลกไปที่หนังสือเวทมนต์แล้วเลือกคำสาป นางเลือกคำสาปแห่งการหลับตาย จะฟื้นคืนสติได้ก็ต่อเมื่อได้รับจูบแรกของรักแท้เท่านั้น นางคิดในใจว่าจูบแรกของรักแท้มันไม่มีอยู่จริง หญิงแก่ผู้น่าเกลียดจึงจุ่มแอปเปิลลงไปในยาพิษที่ต้มไว้ แล้วปลอมตัวเป็นคนขายของเดินทางไปยังภูเขาที่คนแคระอาศัยอยู่ เมื่อถึงหน้าบ้านของคนแคระหญิงชราได้ยินเสียงอันไพเราะของสโนไวท์ที่กำลังร้องเพลงอยู่ภายในกระท่อมขณะที่เธอกำลังทำงานบ้าน นางไปที่หน้าต่างของกระท่อมและเห็นว่าสโนไวท์กำลังทำงานอยู่ในครัว นางทักทายสโนไวท์แล้วถามเธอว่าอยากจะลองชิมแอปเปิลของนางไหม แล้วนางก็หยิบแอปเปิลอาบยาพิษออกมาจากตะกร้า สโนไวท์ทั้งประหลาดใจและกลัวนิดหน่อย บรรดาฝูงนกรู้ถึงอันตรายและบินมาที่หญิงชรา พยายามจะขับไล่นางออกไป สโนไวท์รีบวิ่งออกมาช่วยหญิงชรา ด้วยความสงสารเธอจึงให้หญิงชราเข้ามาพักในกระท่อม ฝูงนกและสัตว์ต่างๆ มองดูเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความเป็นห่วง พวกมันคุยกันว่าจะต้องรีบไปเตือนคนแคระที่อยู่ในเหมือง แล้วพวกมันก็ออกเดินทางอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หญิงชราหยิบแอปเปิลสีแดงที่เปล่งประกายออกมา และบอกกับสโนไวท์ว่ามันคือแอปเปิลแห่งความหวัง กัดเพียงหนึ่งคำความฝันของเธอจะเป็นจริง อธิษฐานตอนนี้เลยสิ แล้วค่อยกัดไปหนึ่งคำ สโนไวท์หยิบแอปเปิลขึ้นมาแล้วหลับตาลง อธิษฐานขอให้เจ้าชายหาเธอพบ และกัดไปหนึ่งคำใหญ่ ตอนนี้บรรดาสัตว์ต่างๆก็ไปถึงเหมือง พวกมันทั้งจิกทั้งดันคนแคระทั้งเจ็ด แต่พวกคนแคระไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามีอะไรผิดปกติ จนในที่สุดสลิปปี้ได้พูดว่าพระราชินีเจอตัวสโนไวท์แล้ว หลังจากที่สโนไวท์ได้กัดแอปเปิลเข้าไปเพียงหนึ่งคำ เธออ้าปากค้างและหายใจได้เพียงหนึ่งเฮือก เธอก็ล้มลงกับพื้น เมื่อราชินีได้ทำในสิ่งที่เธอต้องการสำเร็จแล้ว ตอนนี้เธอเป็นผู้ที่งดงามที่สุดบนแผ่นดินนี้ คนแคระทั้งเจ็ดรีบตามราชินีไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งนางได้เดินทางออกจากบ้านคนแคระไปได้ไม่ไกลนัก ในขณะนั้นฝนที่กำลังตกกระหน่ำ ฟ้าได้ผ่าลงมาเป็นระยะระยะ ทั้งหมดไล่ล่ากันไปตามภูเขาหิน ราชินีต้องปีนสูงขึ้นไปเรื่อยๆ สุดท้ายนางก็ไปหยุดอยู่ที่ยอดหน้าผา และพยายามที่จะผลักหินก้อนใหญ่ใส่คนแคระทั้งเจ็ด แต่ทันใดนั้นฟ้าก็ผ่าลงมาที่หินที่อยู่ตรงหน้า ร่างของนางกระเด็นตกลงไปในเหวพร้อมกับหินก้อนนั้น ราชินีผู้มีแต่ความอิจฉาริษยาจึงถึงแก่ความตาย เมื่อคนแคระทั้งเจ็ดกลับมาที่กระท่อม พวกเขาก็พบว่าสโนไวท์นอนอยู่บนพื้น เธอไม่มีลมหายใจผ่านริมฝีปากของเธอ พวกเขายกเธอขึ้น หวีผม ล้างหน้าให้เธอด้วยเหล้าองุ่นกับน้ำ แต่สิ่งที่ทำไปก็เปล่าประโยชน์ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ดูเหมือนกับว่าเธอได้ตายไปแล้วจริงๆ พวกเขาจึงวางเธอลงบนแคร่ แล้วคนแคระทั้งเจ็ดก็เฝ้าดูร่างของสโนไวท์และร้องไห้คร่ำครวญถึงเธอตลอด3 วัน พวกเขาตั้งใจจะฝังเธอ แต่แก้มของเธอยังคงเป็นสีชมพูและใบหน้าก็ดูราวกับเมื่อครั้งที่เธอยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาจึงคิดที่จะไม่ฝังเธอในพื้นดินที่หนาวเย็น แล้วคนแคระทั้งเจ็ดก็ได้ทำหีบศพที่ทำด้วยแก้วขึ้นมาหนึ่งหีบ เพื่อให้พวกเขาได้มองเห็นเธออยู่ตลอดเวลา และเขียนชื่อของเธอไว้บนนั้นด้วยตัวอักษรสีทอง ให้สมกับที่เธอเป็นธิดาของราชา แล้วหีบศพนั้นก็ถูกวางไว้บนภูเขา ซึ่งจะมีคนแคระหนึ่งคนคอยเฝ้ายาม ฝูงนกและสัตว์ต่างๆ ก็พร้อมใจกันมาและคร่ำครวญถึงสโนไวท์ นับตั้งแต่นั้นสโนไวท์ก็ได้นอนหลับไหลเป็นเวลานานแสนนาน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด เธอก็เพียงแค่นอนหลับอยู่เท่านั้น วันเวลาผ่านไปผู้คนต่างก็ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่นอนสลบไสลอยู่ในป่า เจ้าชายได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับหญิงผู้นี้ เขาจึงตัดสินใจไปดูด้วยตาของเขาเอง ทันทีที่เจ้าชายไปถึง เขาก็รู้ทันทีว่าเธอคือหญิงสาวผู้น่ารักที่อยู่ตรงบ่อน้ำแห่งคำอธิษฐาน ด้วยหัวใจที่แตกสลาย เขาจึงโน้มตัวลงไปจูบสโนไวท์แล้วโค้งคำนับให้กับหญิงสาวที่เขารัก ทันใดนั้นสโนไวท์เธอกระพริบตาและหาว เธอลุกขึ้นนั่งและตกใจเล็กน้อยที่พบว่าตัวเองกำลังนั่งมองตาอยู่กับเจ้าชายผู้เป็นที่รักของเธอ เจ้าชายดีใจเป็นที่สุด เขาโอบกอดสโนไวท์อย่างมีความสุข คนแคระทั้งเจ็ดต่างพากันเต้นรำด้วยความดีใจ ฝูงสัตว์ป่าทั้งหลายก็ดีใจกับการกลับมาของสโนไวท์ หลังจากที่ทุกคนได้พูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆมากมาย เจ้าชายจึงขออนุญาตคนแคระเพื่อที่จะพาสโนไวท์กลับสู่พระราชวังของเขา เขาสัญญากับคนแคระว่าเขาจะดูแลสโนไวท์เป็นอย่างดี และจะจัดงานอภิเษกสมรสให้เร็วที่สุด และเจ้าชายยังได้เชิญคนแคระทั้งเจ็ดและเหล่าสัตว์ป่าให้ไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วย สโนไวท์จูบลาคนแคระทั้งเจ็ดทีละคน เจ้าชายอุ้มเธอขึ้นม้าขาวของเขา และเดินทางกลับปราสาททันที หลังจากงานอภิเษกสมรสของสโนไวท์และเจ้าชายที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ แต่สโนไวท์เธอก็ไม่เคยลืมเพื่อนๆของเธอ เธอและเจ้าชายแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนคนแคระที่กระท่อมอยู่เสมอ สโนไวท์เธอมีความสุขมาก ตอนนี้เธอได้อยู่กับชายที่เธอรักตั้งแต่แรกพบ และเพื่อนๆที่น่ารักและคอยอยู่เคียงข้างเธอมาตลอด นี่คงเป็นความสุขที่สโนไวท์โหยหามาตลอดชีวิต และมันจะอยู่อย่างนี้ตลอดไปตราบนานเท่านาน